ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆของสวีเดนจ้ะพี่น้องมื้อนี้เมนู เมนูตอนเช้าๆร่วมเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นอ่าเมนูเด็กเส้นจ้ะพี่น้องจ้ะมาม่าเพิ่นว่าเผ็ดจ้ะพี่น้องเล็กก็เลยสิมากินอีกเที่ยนึงแต่ว่าเล็กเคยกินแล้วรอบนึงแต่ตอนนี้อ่ารอบนี้สิเป็นคูณสองคูณสามเข้าไปอีกจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันจ้ะว่ามันสิเผ็ดคักขนาดใดพี่น้องจ้ะ มากินกับเล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะ
มาจ้าพี่น้องกินมาม่าบาดเนี่ย <laughs> กินมาม่าเสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะจ้าพี่น้องนี่ล่ะอาหารอาหารซันดีเล็กเอาใส่ไก่น้ำจ้ะใส่ไก่น้ำเฮียใส่ซะละเนาะจ้าพี่น้อง ยกขึ้น
มาจ้าพี่น้อง มาม่ามาม่าเผ็ด อืม มันก็โอเคอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเผ็ดแสบปากเลยจ้ะ อืม ดูดนิ้วเลยจ้ะพี่น้องแบบ โอ้ยเผ็ด โอเคจ้ะพี่น้องพอแล้วไปต่อไปได้พี่น้อง ไปต่อไปได้ทั้งขี้มูก ทั้งขี้มูกขี้หูขี้ตา
หลังจากไอ้ กินมาม่าเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องกินมาม่าเสร็จแล้วโอ้ปากโบเลยจ้ะพี่น้อง เผ็ดอีหลีจ้ะพี่น้อง กินเสร็จแล้วบาดนี้ออกไปเอาถังขยะจ้ะพี่น้อง เล็กใส่เสื้อสามสั้นนี่สั้นหนึ่ง <laughs> สามสั้นพี่น้อง อุ้ยบ่ไหวบ่ไหว ต้องไปเอาเอาถังขยะจ้ะพี่น้องเพราะว่าถังขยะไอ้ <coughs> ถังขยะเขาเจ้ามาเก็บถังขยะเราต้องไปลากเขามา ไว้ในบ้านจ้ะพี่น้องสองถัง ไปจ้ะพี่น้องลุยหิมะลมแห้งแห้งเล็กสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกแต่ว่าเล็กบ่รู้ว่าเล็กสิตั้งกล้องได้บ่จ้ะพี่น้อง <coughs> สิตั้งกล้องได้บ่กล้องเล็กสิล่มบ่ล่ม <coughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้องถ้ากินเผ็ดเผ็ดคักๆนี่เป็นโลดเด้จ้ะ เป็นข้ออะแฮมอะแฮมจ้ะ <laughs> <coughs> อ๋อ sorry <laughs> sorry sorry พี่น้องจ้า sorry <laughs> sorry เขาเรียกว่าเสียใจหรือเปล่า <laughs> crazy เบิ่งพี่น้อง เสื้อตัวนี้ก็เสื้อแขนยาวตัวนี้ก็แขนสั้นๆพี่น้องปะเบิ่งไอ้เล็กสิกิ่งไปเบิ่ง เสื้อตัว <laughs> เสื้อตัวนี้ก็ยาวๆจ้ะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะจ้ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เล็กสวีเดนจ้ะพี่น้องเฮ็ดบ้าๆบ้องๆไปแน่ละ <coughs> นี่ล่ะพี่น้องจ้าวิถีชีวิตของอ่า ของเมียฝรั่งวิถีชีวิตของอ่าคนคนอยู่ต่างประเทศจ้ะพี่น้อง เล็กคิดว่าบ่แตกต่างกันดอกกับเล็กจ้ะพี่น้อง แต่ละแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เจอหน้าหนาวเข้ามาแล้วก็ สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <coughs> พูดนะ <laughs> เสียงเสียง อุ่นแล้วพี่น้องจ้ะ อุ่นแล้วแต่ว่า ลืมบ่ได้พี่น้องจ้ะถุงมือจ้ะพี่น้องถุงมือต้องอันนี้ เล็กต้องใส่รองเท้าก่อนรองเท้าเพราะว่า เพราะว่ามันเย็นจ้ะพี่น้องใส่รองเท้าอันนั้นบ่ได้มันต้องต้องรองเท้าอันนี้ กันน้ำ กันหิมะจ้ะพี่น้อง โอ้ยขี้มูกไหลพี่น้องจ้ะ โอ้ย กินอิ่มแล้วก็อยู่ยากจ้ะพี่น้อง มันแน่นท้อง เล็กสิพาไปเบิ่งหิมะทางนอก <coughs> เอาไปแล้ว เตรียมพร้อม ไปลากเอาถังขยะพี่น้องจ้ะ
เล็กต้องไอ้ย่างย่างไปเอาถังขยะจ้ะพี่น้องถังขยะอยู่พู้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็ มันเป็น มันมันเป็นคล้ายๆว่า น้ำแข็งกับน้ำจ้ะพี่น้องมันต้องค่อยๆย่างแล้วก็ ผสมผสานไปกับไอ้ลมมันแรงจ้ะพี่น้องเล็กค่อยๆย่างเลยจ้ะนั่น ค่อยๆไปถ้า ถ้าบ่อันนี้ก็มื่นน่ะจ้ะพี่น้องมื่นหัว หัวล้มอีลุกคลุกคลานไปละจ้ะพี่น้องต้องค่อยๆย่างจ้ะ แล้วก็ <laughs> พี่น้องถามมาเบิ่งช่วงช่วงที่เล็กเอาขึ้นเด้อจ้ะเอาเอาขึ้นมาส่ำเราคล้ายๆว่า อ่าอิหยังเกาะ ไอ้เข็นครกขึ้นภูเขาน่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็ทางมันก็ ทั้งหิมะทั้งน้ำน่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็ เบิ่งถังขยะเด้อจ้ะพี่น้องใหญ่กว่าใหญ่กว่าโตเล็กจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องอ่าวิถีชีวิตของของไอ้ของเมียฝรั่งคนหนึ่งแล้วก็ไอ้ อ่าบ่แม่นเพียงแค่เล็กผู้เดียวดอกเล็กคิดว่าอ่าอาจสิบ่ต่างกันเนาะจ้ะทุกที่ที่ว่าอยู่เมืองนอกเราอาจสิสิประมาณนี้จ้ะช่วงที่ว่าไอ้ช่วงเข้าหน้าหนาว เข้าหน้าหิมะจ้ะสิ สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องที่อยู่เมืองไทยจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะไอ้คนที่อยู่ต่างประเทศสิสิพ้อกับอ่ามรสุมสิประมาณนี้เนาะจ้ะ มรสุมคล้ายๆว่าไอ้อ่าฤดูกาลของหิมะสิสิอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าบ้านเราสิเป็นคล้ายๆว่าฝนแล้วก็พายุเนาะจ้ะพี่น้อง มันแตกต่างกันจ้ะพี่น้อง แต่อยู่อยู่เมืองนอกนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> เล็กค่อยๆเล็กค่อยๆไอ้ไอ้ไอ้นี่ขึ้นมาจ้ะพี่น้อง มันมันบ่มันบ่เบาเดะจ้ะพี่น้อง ถังมันก็หนักอยู่ ถึงว่าสิบ่มีหยังหนึ่งมันก็ทางมันก็เอาเอาขึ้นมายาก เพราะว่าทั้งหิมะทั้งน้ำจ้ะพี่น้อง หนึ่งก็ย้านมื่นพร้อมจ้ะพี่น้อง เออ <laughs> จ้าโอเคเบิ่งเบิ่งเบิ่งนางนางกำลังเอาขึ้นมาจ้ะพี่น้อง เมื่อยอีหลีจ้ะพี่น้องเที่ยสิขึ้นมาได้จ้ะ <laughs> จ้าได้มาแล้วถังหนึ่งจ้ะพี่น้อง เล็กเล็กเล็กสิกลับไปเอาอีกถังหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดันไปเปิดเบิ่งแล้ว <laughs> ไปเปิดเบิ่งแล้วว่าเขายังทันได้มาเอาจ้ะพี่น้อง มันสิมีไอ้มีการโบกมืออีก <laughs> จ้าโอเคอ่ามันมันถังถังนั้นเล็กเล็กลืมเปิดเบิ่งจ้ะพี่น้องถังนั้นเขาเจ้ายังทันได้มาเอาอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะก็ต้องรออีกอาทิตย์หน้าจ้ะอาทิตย์หน้าบาดนี้เล็กก็เลยต้องย่างไปเอาพอดีได้ย่างลงไปแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยไปเอาสมุดจ้ะเออไปย่างย่างไปเบิ่งไอ้ตู้ซองจดหมายจ้ะพี่น้องนั่งไปเอาก็ได้จดหมายมาฉบับหนึ่งจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะวิถีชีวิตของไอ้ของของคนอยู่เมืองนอกจ้ะพี่น้อง มันบ่แตกต่างกันดอกจ้ะพี่น้องจ้าไอ้แต่ละแต่ละไอ้แต่ละประเทศเนาะจ้ะพี่น้องแต่ละไอ้แต่ละหม้องก็สิมีอุปสรรคแตกต่างกันไปอ่าอุปสรรคนั้นมันสิขึ้นเกี่ยวเกี่ยวอยู่กับสิ่งใดของประเทศนั้นๆเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ประเทศของเล็กสวีเดนนี่ก็อ่าพ้ออุปสรรคคือฤดูกาลของมันจ้ะฤดูกาลของมันก็คือช่วงนี้เป็นช่วงหิมะเนาะจ้ะพี่น้องกะสู้ๆกันไปจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะพี่น้องอ่าเล็กก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะจ้ะพี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กแหน่เด้อจ้ะช่วยเป็นกำลังใจให้เล็กแหน่จ้ะอ่าพี่ๆน้องๆที่เข้ามาหาเล็กเดี๋ยวเล็กกลับกลับเข้าไปหาเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เว้าขัดๆจ้ะอ่าเดี๋ยวเล็กกลับเข้าไปหาช้าแต่ก็กลับไปแน่นอนจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบายจ้ะนางกำลังย่างกลับมาจ้ะพี่น้อง <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้ะพากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า